อืมเรียบร้อยพี่น้อง ดูนะ พี่น้อง เห็นห้อยละห้อยใหม่ นี่ขี่มัน พี่น้อง ฮอยกัดกะหลาย ฮอยคนใส่ น่าจะโดนละอันนี้ฮอยกัดใหม่ๆพี่น้อง ฮอยคนใส่กะหลายนั่น แต่ว่าก็ยังมีฮอยกัดอยู่เด้อพี่น้อง ฮอยกัด ตะเลยมันกัดอยู่นี่ มาจังได๋ ฮอยกัดพี่น้อง สำบายดีพี่น้องสำบายดีตอนเช้า ตอนเช้ามื้อนี้พาพี่น้องมาอ่ะ ใจเบิ่งกับดักเฮามาดักหนูวานนี้ บ่ฮู้ว่าจิหมานหรือจิแห้ว สภาพหมายก็เป็น หนองพี่น้อง เป็นหนองปลาเบื่อมจัง อันนี้ก็เป็นหนองน้ำแห้งแล้ว ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องว่าจิหมานหรือบ่ไป ใจเบิ่งนำกันเลย หลังแรกบ่มีอาการหยังเลยพี่น้อง บ่มาทางนี้ เบิ่งหลังถัดไป ด่างนั้นล่มพี่น้อง ถือบ่ อยู่บ่ หลังนี้ล่มนะ อืมเรียบร้อยพี่น้อง ดูเนาะ มันแต้ม พุกน้อยพี่น้อง ไปลูกนะ สีด่าง หาด่างด่างที่หายิ่งถึก ก็ใช้อยู่หันก็มีด่างหนึ่งเดี๋ยวไปเบิ่งหันถึกโบราณพี่น้องว่า ทางมันก็งาม มันบ่เที่ยว อยู่บนใดล่ะ โบราณ ทางใหม่อยู่แต่บ่มาพี่น้อง มันบ่มาทางนี้ ลั่นแต่บ่อยู่ว่ะ ลั่นตั้งแต่มัน เช่นนอกกันดัง โอกัดมันไหมคืนนี้ มีโบราณ นี่มันโบราณเนี่ย นั่นใส่ ใช้แจ้งพี่ได้พี่น้องหนทางเพียบ โบราณ สรุปผลงาน ได้หนูเตะแต้มเดียวพี่น้องเอ้ย แห้วสิบสามอัน ร้านสามดังได้ตัวเดียว เห็นตัวก็บ่ค่อยใหญ่ดอก
พ่อพ่อจำพ่อไปลงไปเฮ็ดตกอยู่ไส
โอเคมาๆพี่น้อง ไว้พอกันไหมมื้อหน้า